สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องดีว่ากันนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเทรดนะครับ แบบ manual นะครับก็คือไม่ได้ใช้ bot เทรดนั่นเองนะครับโดยการเข้าออเดอร์เองนะครับ ในการเทรดนะครับอันดับแรกที่เราต้องเลือกนะครับก็คือตลาดนั่นเองนะครับ ตลาดนะครับเราก็คลิกมาที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ในตลาดนะครับก็จะมีให้เลือกนะครับหลากหลายตลาดนะครับ อาทิเช่นนะครับคู่สกุลเงินนะครับ เหรียญนะครับแล้วก็พวก ทองนะครับ แพลตินัมนะครับแล้วก็น้ำมันอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ หลักๆเลยนะครับก็จะเป็นตัว Stock Index นะครับซึ่ง หลายๆโบรกไม่มีให้เทรดนะครับแต่ว่า binary dot com ก็มีให้นะครับ แต่ที่นิยมกันนะครับวันนี้ผมจะมาเทรด ตลาด Volatility นะครับ Index นะครับก็คือเป็นตลาดตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตลาดของ binary dot com โดยตรงนะครับก็คือตลาดตัวนี้นะครับก็จะมีตั้งแต่ สิบ Index ยี่สิบห้า Index ห้าสิบ Index เจ็ดสิบห้า Index แล้วก็หนึ่งร้อย Index นะครับผม ซึ่งตลาดเหล่านี้นะครับจะเปิดทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับซึ่งจะต่างจากตลาดโลกนะครับก็คือเปิดจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ปิดนะครับแต่นี้เสาร์อาทิตย์ก็ยังเปิดอยู่นะครับผม อ่ะ ก่อนอื่นมาเลือกตลาดเลยนะครับตลาดที่ผมจะใช้นะครับจะเป็นหนึ่งร้อย Index นะครับ หนึ่งร้อย Index ก็เลือกเป็น Call Put นะครับ Call Put ก็คือ จะเป็นตัวนี้นะครับผม ตัว list file นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกไปเลยนะครับผม พอได้แล้วนะครับ ให้มาเลือกนะครับระยะเวลานะครับก็จะมีตั้งแต่ tick นะครับผม จะมี tick นะครับ tick แล้วก็ ลองลงมาตัวนี้นะครับแล้วก็เป็น วินะครับ เป็นวิแล้วก็เป็นนาทีแล้วก็เป็นชั่วโมงแล้วก็เป็น day นะครับแต่ที่เราจะใช้นะครับเราจะใช้เป็นแบบ tick นะครับคือตัวนี้นะครับ เป็นแบบ tick ตัวนี้นะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ พอได้แล้วนะครับเราก็จะเลือกที่ห้า tick นะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นเงินเดิมพันนะครับผม ทีนี้นะครับจุดที่ผมจะให้ดูนะครับใน เทคนิคนี้นะครับจะดูตรงนี้ครับ ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับในกรณีนะครับที่มันเป็นแดงสามครั้งนะครับแดงสามครั้งให้เข้าบายนะครับ ฟ้าสามครั้งให้เข้าเซลล์นะครับผม เข้าใจอยู่เนาะนะครับแดงสามครั้งให้เข้าบายนะครับ ฟ้าสามครั้งให้เข้าเซลล์นะครับก็คือสวนนั่นเองนะครับเพราะว่ามันเป็นออเดอร์ tick นะครับมันมันจะมีการกลับตัวอย่างรวดเร็วนะครับ มีการกลับตัวอย่างรวดเร็ว โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเริ่มเริ่มนับเลยนะครับ ฟ้าหนึ่ง ฟ้าสอง แดงอันนี้ยังนะครับ แดงสอง แดงสามเข้าบายนะครับผม มาดูกันนะครับ ตอนนี้ขึ้นแล้วนะครับสอง อันนี้ห้า tick นะครับ ปิดบวกไหมอ่าปิดบวกนะครับผมก็จะบวกกำไรมาที่ เก้าจุดห้าสี่ ดอลลาร์ครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคนะครับ วิธีการเทรดแบบ manual นะครับ ก็คือโดยใช้ กดเข้าออเดอร์เองนั่นเองนะครับ เราไม่ได้ใช้บอทนะครับ ทีนี้เทคนิคนี้นะครับ ก็ลองเอาไปฝึกใช้ดูนะครับ ใช้บ่อยๆนะครับ แล้วก็พยายามใช้กับตลาดเดิมๆนะครับ เราจะได้เข้าใจนะครับ ลักษณะการวิ่งของตลาดนั้นๆนะครับ เหตุผลที่ผมใช้ volatility หนึ่งร้อย index นะครับ เพราะว่ามันเป็นตลาดที่ค่อนข้าง นิ่งนะครับ นิ่งพอสมควรนะครับผม เดี๋ยวผมเข้าอีกออเดอร์หนึ่งให้ดูครับ ฟ้าสอง แดงนะครับ แดงหนึ่ง ฟ้าหนึ่ง แดงหนึ่งนะครับ ฟ้าหนึ่ง แดงหนึ่ง ฟ้าหนึ่งนะครับ ต้องรอนะครับ แดงหนึ่ง แดงสอง แดงสามนะครับ เข้า buy ครับ มาดูออเดอร์นี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับห้า tick นะครับ อันนี้จะเป็นออเดอร์ห้า tick อ่าโอเค ปิดบวกนะครับ เรียบร้อย โอเคครับ ในคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ลองเอาไปฝึกใช้งานดูนะครับ ใช้งานบ่อยๆนะครับ ใช้งานบ่อยๆ เราก็จะเข้าใจในระบบของเขาเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ